แบงค์50จ้าพี่น้อง แบงค์50รุ่นนี้หายากแล้วจ้า หายากแล้ว แต่ว่าเอเก็บสะสมไว้เนาะจ้าเนาะ เก็บไว้ เก็บไว้ชมเนาะจ้ะเนาะ เก็บไว้เป็น ถ้าสามารถเก็บได้เอก็เก็บนะ เพราะว่าอยากได้เอาไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานถ้าเบิ่งหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเอเดือดร้อนหรือมีความจำเป็นต้องการจะใช้เงินเอก็ปล่อย แต่ว่าส่วนมากแล้วแบงค์นี่เอจะเก็บเนาะจ้ะ เก็บ ที่จริงเอบ่ได้มีเยอะเลย รุ่นนี้ก็มีประมาณบ่กี่ใบ 10 กว่าใบเท่านั้นแหละ 10 กว่าใบที่สั่งมาล่าสุดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 12 ใบจ้ะ 12 ใบ แต่ใบนี้มีตำหนิ ใบนี้มีตำหนินะ แต่ว่าใบนี้เอพอดีเอมีลูกค้าเพิ่นแจ้งมาว่า มีสินค้าที่เอส่งให้เพิ่นน่ะ มันมีตำหนิ เพิ่นบ่โอเค เอก็เลยว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอส่งแบงค์ไปให้ใหม่ แล้วเดี๋ยวเอแถมแบงค์50ใบนี้ไป ตัวนี้เป็นใบที่เอแถมให้พี่เขา สวยมาก แต่จะมีตำหนิตรงเนี้ยนิดนึง ซึ่งก็เก็บดี เก็บอยู่ในซองนะจ๊ะเนาะ เก็บอยู่ในซอง ของแท้ก็จะมีรูปในหลวงนั่น อยู่ในซอง บ่ค่อยมีแล้วจ้า ราคาตอนนี้ ถ้าเอจำบ่ผิด เอเอามาตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ 80 หรือ 85 บาท ประมาณเนี่ย ต่อหนึ่งใบเนาะ แต่ว่าโดนแล้ว ที่ได้มานี่โดนแล้ว ตอนนี้บ่รู้เลยราคาเท่าใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบ่มีตามท้องตลาดทั่วไปบ่มีแล้ว ก็เป็นเหลือ 11 ใบ <laughs> เก็บไว้ 11 ใบเก็บไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็ยุ่งยากอยู่จักหน่อยหนึ่ง พ่อใหญ่บ่ค่อยสำบายเนาะจ้ะ ตอนนี้เอบ่ได้เฮ็ดงาน กะมาอยู่บ้านซื่อๆเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า